อย่างทีมฟุตบอลชาย และทีมฟุตบอลหญิงแม้จะไม่ได้เหรียญ
อย่างนี้เป็นต้น
หรือจะเป็นตัวนักกีฬาอย่างเช่นน้องเล็กชนาธิปซ้อนขำ
ค่ะ
เจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกมเทควันโดคนแรกเมื่อวานนี้
หรือน้องเอน้องส้มนักวอลเลย์บอลหญิงชายหาดอย่างนี้
อันนี้ก็ต้องไปลืมเขาเหมือนกันน้องเอน้องส้มก็ได้เหรียญเงินวอลเลย์บอลหญิงชายหาดอันนี้ก็น่ารัก
หรือมวยอย่างนี้นะคะ
แล้วแต่นะฮะเข้ารอบไปแล้วหรือว่าตกรอบได้ทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมที่เลือกเข้ามาโดยใช้วิธีการวงเล็บ ถ้าเป็นทีมก็บอกให้ชัดว่าทีมอะไร ถ้าเป็นนักกีฬาก็บอกชื่อให้รู้ว่าเธอคือใครหรือเขาคือใคร เราจะเลือกขึ้นมาหนึ่งท่านนะครับแล้วก็มอบเหรียญ เป็นเหรียญทองคำแท้
ไฮลักซ์วีโก้แชมป์น้ำหนักทองคำ1 บาทค่ะอันนี้จะมอบให้วันละ1รางวัล
เมื่อวานนี้ใครคือผู้โชคดี
ผู้โชคดีจากกรุงเทพมหานครคุณจุฑารัตน์แก้วนรินทร์ค่ะยินดีด้วยค่ะ
แสดงความยินดีส่วนวันนี้จะเป็นใครแจ้งข่าวบอกกล่าวตามปกตินะครับแล้ววงเล็บอย่างที่ผมบอกไปนะครับ
วงเล็บทีมหรือวงเล็บตัวบุคคลของนักกีฬานะคะ
ช่วงหน้าเรากลับมาว่ากันต่อนะครับท่านผู้ชมครับกับเรื่องเล่าเช้านี้สัญจรสดจากเกาหลีใต้เป็นทั้งรายการ นี่อะไรเนี่ย ฮะ เมื่อสักครู่มีคนมาพยายามจะบอกแต่บังเอิญต้องเข้ารายการ
ถามไกลเดี๋ยวถามไกล พวงบันได ค่ะ
เดี๋ยวจะกลับมาบอกนะครับท่านผู้ชมแต่หลายท่านที่เคยมาอาจจะรู้แล้ว
แล้วก็จุดนี้เป็นจุดถ่ายภาพอีกจุดหนึ่งเลย
อย่างนั้นใช่ไหม
ต้องทำท่าแบบที่ตัวเล็กทำด้วยนะคะคนที่ถ่ายภาพหลายคนเนี่ย
อ๋อ กำลังกินนม
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ
내게 올 수 없을 거라고 이젠 그럴 수 없다고 제발 그만하라고 나를 달래지.
สนับสนุนโดยเนสกาแฟ น้ำมันเครื่อง Energy One โดย Energy Reform ยาแก้ไอตราอาปาเช่ คลินิกเต้านม โรงพยาบาลบางปะกอก 9 อินเตอร์เนชั่นแนล มิตซูบิชิไททัน